สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับแนวทางฮานอยนะ ก็เช้านี้วันที่สามนะครับ วันที่สามเดือนสิบสองนะครับ กับอากาศเย็นๆนะครับลมนะวันนี้มีแดดออกแต่เช้าเลยนะครับ อากาศเย็นสบายครับ นะ เย็นสบายเย็นสบายดีนะครับเคมดูผลเมื่อวานนะฮะเมื่อวานเลขที่ออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ มีเลขอยู่สามตัวนะหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดนะฮะ อ่ามาดูนี่นะสี่แปดเจ็ดเข้าแปดเจ็ดคู่นะครับนะครับ เข้าเลขเจ็ดอีก เข้าไปสามตัวนะฮะ นะ งั้นต้องตามต่อแล้วครับตัวนี้นะครับสี่แปดเจ็ดนะครับเอาดูสูตรเก่านะครับสูตรเก่าปุ๊บปุ๊บไม่เข้านะฮะวิ่งบนหลุดไปนะฮะไม่ล่างเข้าบนและล่างเลยนะฮะหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ รูดล่างเข้าเลขแปดนะครับ ส่วนฝั่งวิ่งนะฮะ อันนี้ไม่เข้านะบนล่างหลุด วิ่งล่างเจ็ด เข้าเจ็ดนะครับวันนี้เข้าเก้าเข้าเจ็ด ประหยัดสองเข้าเลขเจ็ดประหยัดหนึ่งเข้าเลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ นะครับ อ่ะโอเคไปดูผลเข้าหลุดกันนะฮะมันจะมีหลายๆ ตัวอยู่ข้างในนี้นะฮะ อ่า อ่าเริ่มที่หน่อยพิเศษก่อนนะฮะศูนย์ สอง ศูนย์ หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เจ็ดนะครับ อืม ปึ๊บนี่ครับ หก เจ็ด หก เจ็ดมีหรือไม่มีหรือไม่ไม่มีนะครับไม่มีนะหก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปดนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปดนะครับ เจ็ด หนึ่งตรงนี้นะฮะ เจ็ด แปดตรงนี้นะครับ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปดนะครับ อ่ะสำหรับหน่อย วี อี พี เก้า สาม สาม แปด ศูนย์นะครับแปด ศูนย์ก็ตัวชนหนักตรงนี้เลยครับเนี่ยตัวเด่นตรงนี้ด้วยนะฮะ ปึ๊บ ตรงนี้นะฮะ นะโอเคเข้าค่อนข้างสวยงามนะครับ เข้าสวยงามนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะไปหาวันนี้กันนะฮะว่า จะเป็นยังไงได้ตัวไหนนะฮะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเป็นแปดนะครับ หนึ่งสองเป็นสองเจ็ดแปด ห้าสิบหกนะครับ ได้แปดสองหก ศูนย์แปด ศูนย์แปดนะครับ อันนี้ห้าแปดสองหก สามศูนย์แปด สองตัวก็สามแปดนะครับ สามแปดนะ แปดสองหก สามศูนย์แปดนะ เอาไล่ขึ้นเลยนะศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดสองแปดนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก เก้าแปดแปดแปดนะครับ สามเก้า สามศูนย์นะครับ สี่แปดห้าแปดนะครับ สามเจ็ด สามหก สองแปดแล้วก็หนึ่งแปดดูตัวชนนะฮะตัวชน ห้าแปด สี่แปด สามศูนย์สามเก้าสามแปด สามเจ็ดสามหก สองแปดหนึ่งแปดชนตรงนี้นะฮะ ชนไปแล้วนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานที่ชนนะฮะวานชนตัวไหนบ้าง ชนหนึ่งหกเออ สี่ศูนย์ไม่เข้านะฮะ วันนี้ชนสองแปดหนึ่งแปดนะ เบิ้ลมีนะฮะ เบิ้ลมีศูนย์ศูนย์แล้วก็ แปดแปดนะฮะ อ่ะ ต่อที่หมายล่างนะครับหนึ่งสองห้าเจ็ดเก้านะครับ สองห้าสองเจ็ด สองเก้านะครับ ห้าเจ็ดห้าเก้าแล้วก็ เจ็ดเก้านะฮะ ทางด่วนนะครับแปดหนึ่งแปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้านะครับ นะ ส่วนตัวชนนะไล่เลยนะสองแปดปึ๊บนี่ หนึ่งแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดศูนย์หกเก้า แปด แปดแปดตัวเขาเองนะ ห้าแปดชนแถวนี้ สี่แปดไม่มีสามศูนย์สามเก้า สามแปด สามเจ็ดสามหก นะครับแถวนี้เหลือแปดเจ็ดตัวเดียวนะ น่าจะเก็บไปหมดแล้วครับ ไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องเหลือไว้นะฮะแปดสอง แปดห้า แปดเก้านะครับ อ่ะ ไปต่อที่พระเอกนะครับ มีหกแปดอันนี้ หนึ่งสอง หก แปดแปด หนึ่งหนึ่ง สองสองสอง เด่นคือเลขสองนะครับชนได้เลขแปดมาแล้วเลขหนึ่งมาแล้วเลขสองมาแล้ว เลขห้า เลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับ ห้าหกเก้า ศูนย์แล้วก็สองนะครับที่ไม่ชนนะเจ็ดศูนย์นะครับ ศูนย์อยู่ในนี้ด้วยนะไม่ชนใครแต่ชนกลุ่มนี้นะฮะ จับคู่นะฮะ หกแปด หกหนึ่ง หกสอง หกห้าหกเก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้านะครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับ สองห้า สองเก้าแล้วก็ห้าเก้านะฮะ ดูตัวชนนะครับชนชนชน หกแปด ไม่มีนะ หกหนึ่งหนึ่งหกไม่มีหกสอง ไม่มา หกห้า หกห้าไม่มีหกเก้า แปดหนึ่ง แปดหนึ่งตรงนี้นะฮะ สองเก้า ตรงนี้นะครับห้าเก้าเอาตรงนี้ด้วย แปดสองนะครับ แปดห้าแปดเก้าชนหมดเลย หนึ่งสองชนนี้ หนึ่งห้าแล้วก็ หนึ่งเก้าเหลือหนึ่งเจ็ดตัวเดียวนะฮะ ฉะนั้นตัวแดงๆก็จะอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปดสอง แปดห้า แปดเก้า แปดหนึ่งมาทั้งหมดเลยนะฮะ มายกมาหมดเลยนะครับ นะ เอาไปดูเลขวิ่งกันบ้างนะฮะ เลขหนึ่งมีหนึ่งสองสาม เลขสี่หนึ่ง เลขสามหนึ่ง หกหนึ่งสองสาม เลขเจ็ดหนึ่ง สอง เลขห้าหนึ่งสองสาม เลขศูนย์หนึ่งสองสาม สามหนึ่งสอง ไม่มีผู้นำนะครับ ชุดนี้อาจจะเป็นชุดวินกันเลยนะครับ ห้าหก ก็อยู่ประหยัดหนึ่งนี้นะครับนี่ครับ ห้าหก นะ เออเลขเลขแปลกๆครับวันนี้ เลขแปลกๆนะครับ ห้าหกหนึ่งหก หนึ่งห้าอะไรประมาณนี้นะ ได้อยู่แถวนี้นะครับว่าฝั่งนี้เลขแปดส่วนเลขแปดเยอะนะครับ อาจจะแปลเป็นเป็นเลขแปดได้นะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยข้ามมาชุดนี้นะครับ เป็นชุดขยันนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ